เต๋า ดราก้อนไฟว์ ปลื้มภรรยาคลอดลูกชายคนที่สองแล้ว ตั้งชื่อน้องสายลม แฟนคลับแห่ยินดี หลังจากก่อนหน้านี้ นักร้องนักแสดงหนุ่มเต๋าอดิศร หรือเต๋า ดราก้อนไฟว์ ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่า นาวภรรยาสุดที่รักกำลังตั้งท้องลูกคนที่สอง ท่ามกลางความดีใจของคนในครอบครัวหลังรอคอยมาถึงสามปี ล่าสุดวันที่ สิบ มีนาคม เต๋าได้ดีใจอีกครั้งหลังภรรยาสาวได้คลอดลูกชายคนที่สองแล้ว ที่โรงพยาบาลสมิติเวช แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูก พร้อมตั้งชื่อสุดน่ารักว่าน้องสายลม โดยหนุ่มเต๋าได้โพสต์คลิปอวดความน่ารักของลูกน้อย พร้อมแคปชั่นอ้อนๆว่า สวัสดีครับ ผมชื่อสายลมครับ ลุงลุงป้าป้า เกิดได้หนึ่งวัน รัก เอ็นดู และเมตตาผมด้วยนะครับ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับหนุ่มเต๋ากันอย่างล้นหลาม